เวลาที่เงยหน้ามองนกบินอยู่บนท้องฟ้า ผมรู้สึกอิจฉาอยู่ในใจ ผมคิดว่า มันเป็นสัตว์ที่มีอิสระเสรี โบยบินท่องเที่ยวไปในท้องฟ้า เมื่อถึงเวลาก็กลับเข้ารังนอน นกบางประเภทสร้างรัง แต่นกที่ผมจะพาทุกคนมาดูนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารังของมันอยู่ไหน เห็นแต่พวกมันอาศัยตามกิ่งไม้ เพียงแค่นั้นเอง ดงเหยี่ยวดำ จังหวัดนครนายก อำเภอปากพลี ทุกๆปีในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนมีนา เป็นช่วงเวลาที่เหยี่ยวดำฝูงใหญ่ อพยพเดินทางไกลมาจากไซบีเรีย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน ถึงบินมาได้ไกลขนาดนี้ สิ่งที่ผมอิจฉาพวกมันก็มีอยู่หลายๆเรื่อง พวกมันเป็นยอดนักเดินทางที่เดินทางข้ามประเทศ โดยไม่ต้องทำพาสปอร์ต ไม่ต้องขอวีซ่า แถมมากันตัวเปล่า ไม่มีสัมภาระติดตัวมาสักชิ้นเดียว พักอาศัยอยู่ได้นานหลายเดือน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ค่ากิน ค่าที่พัก สักบาทเดียวความมีอิสระเสรี คือสิ่งที่ผมอิจฉามันมากที่สุด พวกมันอาศัยอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ไม่ต้องสะสมทรัพย์สมบัติข้าวของเครื่องใช้ให้พะรุงพะรัง พวกมันกินแค่พออิ่ม มีแค่กิ่งไม้ให้เกาะสำหรับพักผ่อนนอนหลับ แล้วเวลาที่เหลือ พวกมันก็โบยบินไปอยู่ในท้องฟ้าโดยไม่ต้องมีถนนคอนกรีต ลาดยาง ไม่ต้องมีไฟเขียวไฟแดง ผมไม่เคยเห็นมันจะบินชนกันเลยสักครั้งเดียว หรือถ้าหากมันจะบินปาดหน้ากัน ผมก็ไม่เคยเห็นมันจะโกรธเกรี้ยวถึงขนาดที่จะต้องบินลงไปใส่เดี่ยวกันอยู่กลางท้องนา เหยี่ยวดำฝูงนี้ เป็นนักเดินทางที่แม่นยำในเส้นทาง ที่มันช่างต่างกับมนุษย์อย่างตัวผม ในเส้นทางที่ผมเดินอยู่ ในแต่ละแยกแต่ละเลี้ยว ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะถูกต้องไหม แต่สิ่งหนึ่ง ที่ผมรู้ ทุกๆครั้งที่ผมหลงทาง มันก็จะกลับกลายมาเป็นประสบการณ์ ที่กลับมาสั่งสอนตัวผมได้เป็นอย่างดี ผมไม่เคยกลัวการที่จะต้องเดินหลงทาง สิ่งที่ผมกลัวนั้น คือการที่ผมจะต้องอยู่แต่กับบ้าน และไม่ได้ออกเดินทาง ไปหาความท้าทาย